ลิซ่า BLACKPINK ชาวโลกของวงการเคป๊อปที่ได้รับความนิยมอย่างมากมีการโพสต์ภาพใหม่ๆที่ส่งออกมาเป็นเครื่องหมายของความอาลัยถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองการเสด็จสวรรคตของพระองค์ในปี เก้าสิบสาม ที่มีความหมายสำคัญมากกับชาวไทยทุกคน เมื่อสำนักพระราชวังประกาศถึงเรื่องนี้วง BLACKPINK ที่มีจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่าทั้งหมดได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงของตนเองเพื่อเหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงเวลาที่มีความสูญเสียอันยิ่งใหญ่นี้การปรับเปลี่ยนนี้ได้รับการยอมรับอย่างดีและคอนเสิร์ตถูกจัดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ และในช่วงเวลาที่ผ่านมาลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลิสามโนบาลศิลปินสาวระดับโลกมีการแสดงความอาลัยถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่าน ไอจีสตอรี่ส่วนตัวซึ่งเป็นการแสดงถึงความเคารพและความเห็นถึงพระองค์พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระพันปีหลวงในฉลองการเสด็จสวรรคตของพระองค์ในปี สองพันห้าร้อยสาม ที่ได้รับการยกย่องจากสื่อต่างประเทศเป็นพระราชินีผู้ทรงพระสิริโฉม การแสดงนี้ได้รับการยอมรับอย่างดีจากผู้คนทั่วไปและเป็นการแสดงถึงความเคารพและความเห็นถึงพระองค์ซึ่งเป็นการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมไทยอย่างดี